สะพัด พระเอกดังถูกช่องมากสียุติสัญญาปุ๊บ ค่ายใหม่รุมจีบรัวๆ เรียกได้ว่ามหากาพย์รางวัลที่หนึ่งทิพย์บานปลายอย่างต่อเนื่อง งานนี้ทำเอาพระเอกหนุ่ม บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ บุญพรหม ถูกช่องเจ็ด เอชดี ต้นสังกัดลงดาบประกาศยุติสัญญาโดยมีผลทันที กระทั่งเวลาต่อมา บิ๊กเอ็มได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีว่า ตลอดเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผม ขอบคุณสำหรับทุกโอกาส และการจมอยู่ในกองความผิดพลาดของตัวเองในอดีตจะยิ่งถ่วงชีวิตให้หนักและก้าวต่อไปลำบาก คุณจะต้องให้อภัยตัวเองและเริ่มเก็บสะสมความทรงจำกันใหม่ บิ๊กเอ็มได้ให้สัมภาษณ์มีการพูดคุยกับทางช่องและพอรู้ผลลัพธ์เรื่องบทลงโทษ ยอมรับว่าเสียใจ เมื่อเป็นกฎก็ต้องทำใจและยอมรับ ทั้งนี้เจ้าตัวยังเผยอีกว่าตอนนี้ได้รับการติดต่อจากค่ายละครช่องอื่นแล้ว เรียกได้ว่าอิสระปุ๊บหลายช่องหลายค่ายรุมจีบ เตรียมป้อนงานให้รัวๆ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ท้าทายและจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ